อัตถิ โลเก สีลคุโนสัจจังโสจยนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตรังอาวาชิตวาธัมมพลังสริตวาโภภเกชิเนสัจจพลมวาสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉริโตสิขีวาเจสิโสลสกริสานิอุตกัมปตวายถาสิขีสาเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมี อัตถิ โลเก สีลคุโนสัจจังโสจยนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตรังอาวาชิตวาธัมมพลังสริตวาโภภเกชิเนสัจจพลมวาสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉริโตสิขีวาเจสิโสลสกริสานิอุตกัมปตวายถาสิขีสาเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมี อัตถิ โลเก สีลคุโนสัจจังโสจยนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตรังอาวาชิตวาธัมมพลังสริตวาโภภเกชิเนสัจจพลมวาสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉริโตสิขีวาเจสิโสลสกริสานิอุตกัมปตวายถาสิขีสาเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมี อัตถิ โลเก สีลคุโนสัจจังโสจายนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตรังอาวาชิตวาธัมมพลังสริตวาโภคเกชิเนสัจจพลมวาสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปัตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉริโตสิขีวาเจสิโสลสกริสานิอุตกัมปตวายถาสิขีสาเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมี อัตถิ โลเก สีลคุโนสัจจังโสจายนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตรังอาวาชิตวาธัมมพลังสริตวาโภคเกชิเนสัจจพลมวาสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปัตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉริโตสิขีวาเจสิโสลสกริสานิอุตกัมปตวายถาสิขีสาเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมี อัตถิ โลเก สีลคุโนสัจจังโสจายนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตรังอาวาชิตวาธัมมพลังสริตวาโภคเกชิเนสัจจพลมวาสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปัตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉริโตสิขีวาเจสิโสลสกริสานิอุตกัมปตวายถาสิขีสาเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมี อัตถิ โลเกสีละคุโณสัจจังโสจายนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตรังอาวาชิตวาธัมมพลังสริตวาโภภเกชิเนสัจจพลมวาสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉริโตสิขีวาเจสิโสลสกริสานิอุตกัมปตวายถาสิขีสาเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมี อัตถิ โลเกสีละคุโณสัจจังโสจายนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตรังอาวาชิตวาธัมมพลังสริตวาโภภเกชิเนสัจจพลมวาสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉริโตสิขีวาเจสิโสลสกริสานิอุตกัมปตวายถาสิขีสาเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมี อัตถิ โลเกสีละคุโณสัจจังโสจายนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกิริยมนุตรังอาวาชิตวาธัมมพลังสริตวาโภภเกชิเนสัจจพลมวาสายสัจจกิริยมกาสหังสันติปาคาอปาตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจเนขันตาชาตเวทปฏิกมสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจฉริโตสิขีวาเจสิโสลสกริสานิอุตกัมปตวายถาสิขีสาเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมี